ข่าวสามมิติคืนนี้ติดตามเวทีคัดค้าน
สวัสดีครับ
ชำแหละขบวนการผลประโยชน์มิจฉาชีพสวมบัตรประชาชนตระเวนหลอกลวง
เรามาชมบอนไซเทียนทะเลกันนะครับ
เมียนมาเตรียมส่งคนไทยในท่าขี้เหล็กกลับประเทศ
Pemphis Acidula Bonsai บอนไซต้นนี้อายุการสร้างประมาณ สามถึงสี่ ปีครับ เป็นกระถางหินฟองน้ำนะครับ ผ่านกรรมวิธีจะแข็งแกร่ง ไม่สึกง่าย ขนาดประมาณ สอง คนยกครับ จะเป็นไม้คลาสสิกครับ มีซากติดนะครับสำหรับเทียนทะเล สวนเลียบที่สวนเลียบคลองสองบอนไซรังสิตครับ ติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ แปด หก สาม หก ห้า สอง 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 ห้า คุณแอนนะครับ หรือจะแอดไลน์ ไลน์ ไอ ดี แอล เค สอง ดอท บอนไซ ครับ หรือจะไปเที่ยวชมที่สวนก็ได้นะครับ แผนที่ Google Map เลียบคลองสองบอนไซ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ
ของลินจากสวิตเซอร์แลนด์ ด้วยความนุ่มละมุนของช็อกโกแลต